ทำให้พรรคเพื่อไทยถูกมองเป็น Neo-Conservative ในยุคปัจจุบันที่เป็นกันชนระหว่างขั้วอนุรักษ์นิยมและขั้วเสรีนิยมในฝั่งของพรรคสีส้มนั่นเองค่ะทำให้พรรคเพื่อไทยเองก็อยู่ในสภาวะตรงกลางนะคะว่าจะวางบทบาทและสถานะของตัวเองอย่างไรโดยเฉพาะการวางบทบาทกับกองทัพค่ะหนึ่งในสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังขับเคลื่อนในเวลานี้และเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยมาในช่วงหาเสียงนั่นก็คือการปฏิรูปกองทัพค่ะการปฏิรูปกองทัพจะเกิดขึ้นได้นะคะก็ต้องมีการพูดถึงข้อกฎหมายสำหรับข้อกฎหมายที่เปรียบเป็นกล่องดวงใจของกองทัพนั่นก็คือพรบกระทรวงกลาโหมปี 2551 ค่ะซึ่งเป็นมรดกจากยุคคมช.หลังเหตุการณ์รัฐประหาร 19 กันยายนปี 2549 ค่ะที่ป้องกันอำนาจการเมืองเข้าไปแทรกแซงหากกล่าวถึงหัวใจของกองทัพผ่านพรบกระทรวงกลาโหมนะคะก็จะมี2ห้องหัวใจที่สำคัญนั่นก็คือสภากลาโหมและบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหม กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะผ่านมากว่า1ปีกว่าแล้วสำหรับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยค่ะโดยผ่านมาถึง2นายกและใกล้ถึง100วันสำหรับรัฐบาลแพทองธารชินวัตรหนึ่งในสิ่งที่ถูกจับตามองมาโดยตลอดนั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพและรัฐบาลเรียกได้ว่าปีกว่าที่ผ่านมานะคะความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำเหล่าทัพและพรรคเพื่อไทยก็เป็นไปอย่างราบรื่นในระดับหนึ่งสิ่งใดที่รัฐบาลขอกองทัพก็สนับสนุนสิ่งใดที่กองทัพขอรัฐบาลก็พร้อม support แต่ก็มีในบางเรื่องนะคะที่รัฐบาลก็จะต้องมีการต่อรองกับกองทัพค่ะโดยเฉพาะนโยบายแนวทางการจัดหายุทโธปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากแน่นอนว่าจุดนี้เองพรรคเพื่อไทยก็ต้องวาง balance และวางสมดุลให้ดีกับกองทัพซึ่งในอดีตเองพรรคเพื่อไทยก็มีภาพเป็นขั้วตรงข้ามกับกองทัพผ่านเหตุการณ์การรัฐประหาร2ครั้งจากการยึดอำนาจรัฐบาลทักษิณชินวัตรและการยึดอำนาจรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะมาในยุคนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วระหว่างพรรคเพื่อไทยกับขั้วอนุรักษ์นิยมค่ะทำให้พรรคเพื่อไทยถูกมองเป็น Neo-Conservative ในยุคปัจจุบันที่เป็นกันชนระหว่างขั้วอนุรักษ์นิยมและขั้วเสรีนิยมในฝั่งของพรรคสีส้มนั่นเองค่ะทำให้พรรคเพื่อไทยเองก็อยู่ในสภาวะตรงกลางนะคะว่าจะวางบทบาทและสถานะของตัวเองอย่างไรโดยเฉพาะการวางบทบาทกับกองทัพค่ะหนึ่งในสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังขับเคลื่อนในเวลานี้และเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยมาในช่วงหาเสียงนั่นก็คือการปฏิรูปกองทัพค่ะการปฏิรูปกองทัพจะเกิดขึ้นได้นะคะก็ต้องมีการพูดถึงข้อกฎหมายสำหรับข้อกฎหมายที่เปรียบเป็นกล่องดวงใจของกองทัพนั่นก็คือพรบกระทรวงกลาโหมปี 2551 ค่ะ ซึ่งเป็นมรดกจากยุคคมช.หลังเหตุการณ์รัฐประหาร 19 กันยายน ปี 2549 ค่ะ ที่ป้องกันอำนาจการเมืองเข้าไปแทรกแซงหากกล่าวถึงหัวใจของกองทัพผ่านพรบกระทรวงกลาโหมนะคะก็จะมี 2 ห้องหัวใจที่สำคัญนั่นก็คือสภากลาโหมและบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมสำหรับบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมนะคะก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นคณะกรรมการแต่งตั้งยกย้ายนายทหารชั้นนายพลนะคะที่มีอยู่ 7 คนด้วยกันโดยมีตำแหน่งการเมืองอยู่เพียง 2 ตำแหน่งนั่นคือรัฐมนตรีกลาโหมและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะในส่วนตำแหน่งอื่นๆนั่นคือปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดและ3ผบ.เหล่าทัพเป็นข้าราชการประจำค่ะทำให้เสียงในการที่จะต้องมีการพิจารณาเสียงของข้าราชการประจำหรือนายทหารที่ยังอยู่ในราชการนั้นมีน้ำหนักมากกว่าและเมื่อมาดูสภากลาโหมนะคะซึ่งเป็นสภาที่สำคัญที่จะมีการอนุมัติสิ่งต่างๆของกระทรวงกลาโหมที่ส่งต่อมายังครม.นะคะก็พบว่ารายชื่อเกือบทั้งหมดนั้นเป็นสัดส่วนของทหารในราชการค่ะแน่นอนว่าทางฝั่งพรรคเพื่อไทยเองและทางฝั่งอดีตพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันก็เห็นถึงกล่องดวงใจ2ห้องนี้นะคะก็ได้มีการเสนอร่างแก้ไขพรบกระทรวงกลาโหมที่มีการแตะไปยังกล่องดวงใจ2ห้องนี้ด้วยกันนั่นเองค่ะในฝั่งของกระทรวงกลาโหมนะคะก็ต้องมียุทธวิธีที่จะรับมือกับร่างของฝ่ายการเมืองและร่างของภาคประชาชนที่มีความสุดโต่งกว่าโดยกระทรวงกลาโหมในยุคของคุณสุทินคลังแสงที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะคะก็ได้มีการจัดทำร่างพรบกระทรวงกลาโหมขึ้นมาเพื่อนำร่างไปยันกับฝ่ายการเมืองและฝ่ายภาคประชาชนนะคะทำให้ร่างจะได้ออกมาโดยสมบูรณ์ที่สุดแน่นอนว่าก็ต้องจับตาดูในขณะนั้นนะคะว่าเมื่อร่างดังกล่าวได้เข้าสู่สภาไปแล้วจะใช้ร่างใดเป็นร่างหลักค่ะสำหรับร่างพรบกระทรวงกลาโหมนะคะที่เป็นฉบับจากยุคคุณสุทินคลังแสงขณะนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะก็ได้มีการเขียนถึงแผนแนวทางการต่อต้านการทำรัฐประหารนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮามากในขณะนั้นในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งในขณะนั้นก็มีการมองนะคะว่าคุณสุทินเองกำลังจะหลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมนะคะก็เลยทำให้คุณสุทินมี reaction ที่เด็ดเดี่ยวและรุนแรงและเด็ดขาดเกิดขึ้นมาเพื่อทำให้ตัวเองยังประคองในเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมได้นั่นเองค่ะโดยร่างที่คุณสุทินให้ทีมกฎหมายและกระทรวงกลาโหมร่างขึ้นนะคะก็มีแผนแนวทางการสกัดการทำรัฐประหารนะคะโดยให้อำนาจนายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อขอมติจากคณะรัฐมนตรีนะคะเพื่อมีคำสั่งให้พักราชการทันทีนะคะเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีข้าราชการทหารนะคะจะทำการควบคุมอำนาจการบริหารราชการแผ่นดินจากรัฐบาลหรือทำการก่อกบฏเกิดขึ้นก็ให้ทำการสั่งพักราชการได้ทันทีค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขียนขึ้นมาเมื่อยุคที่คุณสุทินเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะคะในส่วนของสมาชิกสภากลาโหมนะคะก็มีการเปิดช่องให้อำนาจรัฐมนตรีกลาโหมนะคะทำการเสนอชื่อไปยังครม.นะคะเพื่อทำการให้มานั่งอยู่ในสภากลาโหมนะคะจากเดิมนะคะ3ท่านนะคะก็ให้เพิ่มเป็นไม่เกิน5คนค่ะอันนี้ก็มีการแก้ไขในสัดส่วนของสภากลาโหมนั่นเองค่ะ แต่หากดูจาก2ข้อที่เรากล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เรียกได้ว่าคุณสุทินและกระทรวงกลาโหมที่มีการจัดทำร่างพรบกลาโหมมานะคะก็ยังไม่ได้แตะกล่องดวงใจเท่าใดนักนะคะในการที่จะมีการปฏิรูปกองทัพนั่นก็คือบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมยังคงเดิมและสภากลาโหมก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเท่าใดนักนะคะยังคงเป็นสัดส่วนเก้าอี้ของทหารในราชการอยู่จำนวนมากนั่นเองค่ะสำหรับสถานะของร่างพรบกระทรวงกลาโหมฉบับของคุณสุทินและกระทรวงกลาโหมนะคะก็ได้มีการส่งไปยังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็อยู่ในกระบวนการที่จะต้องนำเข้าครม.เพื่อนำเข้าไปสู่กระบวนการของสภาค่ะแต่ก็มีรายงานนะคะว่าทางฝั่งรัฐบาลเองก็จะให้มีการปรับร่างของคุณสุทินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้เป็นร่างของรัฐบาลเพื่อไปประกบกับร่างพรรคเพื่อไทยไปประกบกับร่างของพรรคประชาชนและไปประกบกับร่างของภาคประชาชนนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าในส่วนของร่างในยุคคุณสุทินคลังแสงนะคะมากันที่ร่างพรบกระทรวงกลาโหมฉบับของพรรคเพื่อไทยกันบ้างค่ะเสนอโดยคุณประยุทธ์สิริพานิชสสพรรคเพื่อไทยและคณะนะคะเรียกได้ว่าก็เริ่มมีความสุดโต่งและมีดีกรีที่สูงขึ้นมาจากร่างของกระทรวงกลาโหมนะคะจากเดิมนะคะที่จะมีบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมเพื่อทำการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลนะคะก็ได้มีการปรับใหม่เป็นคณะกรรมการแต่งตั้งยกย้ายนายพลนะคะโดยเพิ่มปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเข้ามาค่ะจากเดิมนะคะที่จะมีเพียงรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมผบ.ทหารสูงสุดและ3ผบ.เหล่าทัพเท่านั้นค่ะอันนี้ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่มีการเพิ่มตำแหน่งเข้ามาในอีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับขั้นตอนการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลที่พรรคเพื่อไทยเสนอนะคะก็มีการเสนอให้นะคะคณะกรรมการเมื่อทำการพิจารณาแต่งตั้งรายชื่อเรียบร้อยแล้วก็ให้รัฐมนตรีกลาโหมนะคะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะเมื่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทำการพิจารณาและมีมติออกมาหากมีรายชื่อใดที่อยากให้ทบทวนก็จะส่งกลับมาให้รัฐมนตรีกลาโหมเพื่อนำกลับมาให้คณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้งยกย้ายของกระทรวงกลาโหมทำการพิจารณาปรับแก้อีกครั้งหนึ่งและนำส่งครม.อีกครั้งหนึ่งค่ะตรงนี้นะคะเป็นจุดที่แตกต่างจากบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมนะคะบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมเดิมนะคะเมื่อพิจารณาเสร็จปั๊บก็จะนำส่งให้นายกรัฐมนตรีและนำขึ้นทูลเกล้าต่อไปค่ะอันนี้จะเป็นขั้นตอนที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะแต่สิ่งที่เหมือนระหว่างร่างของกระทรวงกลาโหมและร่างของพรรคเพื่อไทยนะคะนั่นก็คือการต่อต้านและยับยั้งการปฏิวัติรัฐประหารค่ะแต่ก็มีดีเทลที่แตกต่างกันนะคะหากพบนายทหารสัญญาบัตรนะคะที่คิดก่อการแล้วก็มีแนวทางที่จะนำไปสู่การยึดอำนาจการบริหารราชการแผ่นดินหรือก่อกบฏเกิดขึ้นนะคะโดยร่างของพรรคเพื่อไทยนะเขาก็เขียนนะคะว่าให้อำนาจนายกรัฐมนตรีทำการเสนอไปยังครม.นะคะเพื่อมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวระหว่างการสอบสวนหากปรากฏข้อเท็จจริงดังกล่าวข้างต้นค่ะก็จะแตกต่างจากร่างของคุณสุทินหรือร่างของกระทรวงกลาโหมนะคะในส่วนของร่างของกระทรวงกลาโหมนะคะเขาก็จะใช้คำว่าสั่งพักราชการทันทีนะคะแต่ในส่วนของร่างของพรรคเพื่อไทยเขาจะใช้คำว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่ ชั่วคราวค่ะอันนี้ก็จะเป็นคำที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะและที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมของพรรคเพื่อไทยอีกนะคะนั่นก็คือในส่วนของสภากลาโหมค่ะและเรียกได้ว่าเป็นการผ่าโครงสร้างแล้วก็ผ่าตัดใหญ่เลยนะคะโดยให้นายกรัฐมนตรีนะคะนั่งตำแหน่งประธานสภากลาโหมค่ะโดยตำแหน่งแล้วนะคะตำแหน่งประธานสภากลาโหมจะเป็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ แต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยก็ให้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนั้นไปเป็นรองประธานสภากลาโหมแทนค่ะนอกจากนี้ที่น่าสนใจนั่นคือมีการลดจำนวนนายพลนะคะที่มาจากตัวแทนแต่ละเหล่าทัพลงไปนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาจากตำแหน่ง5เสือของแต่ละเหล่าทัพค่ะแต่ก็มีสิ่งที่น่าสนใจคือมีการเพิ่มปลัดกระทรวงการคลังและอธิบดีกรมบัญชีกลางเข้ามาเป็นสมาชิกสภากลาโหมเพิ่มเติมค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีการให้แต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามายัง สภากลาโหมค่ะโดยให้อำนาจรัฐมนตรีกลาโหมเป็นคนเสนอต่อครม.เพื่อให้ครม.เห็นชอบนะคะโดยมีจำนวนสมาชิกทั้งหมดไม่เกิน3คนนะคะโดยมีวาระดำรงตำแหน่ง2ปีนะคะและไม่เกิน2วาระค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของร่างพรรคเพื่อไทยนะคะก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าพรรคเพื่อไทยร่างก็มีดีกรีที่แรงขึ้นจากในส่วนของกระทรวงกลาโหมในยุคที่คุณสุทินได้ร่างขึ้นมานั่นเองค่ะแน่นอนว่ามาถึงตรงนี้เองนะคะเราก็จะเห็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะคะว่าร่างของกระทรวงกลาโหมในยุคของคุณสุทินนะคะและร่างของพรรคเพื่อไทยนะก็มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือการยับยั้งการรัฐประหารนะคะโดยการพักราชการโดยการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะอันนี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คล้ายๆกันนะคะแต่สิ่งเหล่านี้นะคะก็เกิดคำถามว่าเป็นเพียงแค่เสือกระดาษหรือไม่นะคะเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารขึ้นแล้วนะคะก็ทำให้กฎหมายต่างๆที่เป็นลำดับรองจากรัฐธรรมนูญที่ถูกยกเลิกการบังคับใช้ไปแล้วก็อาจจะไม่มีผลไปด้วยนั่นเองค่ะอีกทั้งการร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวหรือรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หลังเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารนะคะก็จะเขียนนิรโทษกรรมให้กับคณะรัฐประหารด้วยนั่นเองค่ะดังนั้นในสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังทำอยู่และสิ่งที่คุณสุทินได้ร่างมาก็ถูกมองว่าเป็นเพียงแค่เชิงสัญลักษณ์หรือไม่เท่านั้นค่ะสุดท้ายนะคะเรามากันที่ร่างของอดีตพรรคก้าวไกลในปัจจุบันคือพรรคประชาชนกันค่ะ โดยเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะครม.นะคะได้มีมติไม่รับหลักการร่างพรบกระทรวงกลาโหมของพรรคก้าวไกลเดิมนะคะหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันที่นำเสนอโดยเรืออากาศโทธนเดชเพ็งสุขและคณะนะคะซึ่งก็ได้มีหน่วยงานต่างๆนะคะเห็นค้านในกรณีของร่างของพรรคประชาชนค่ะซึ่งร่างดังกล่าวนะคะเหตุใดจึงไม่ได้รับหลักการในชั้นครม.นะคะโดยมีการมองว่า มีรายละเอียดที่ส่งผลกระทบในวงกว้างนะคะแล้วก็ส่งผลต่อการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนต่างๆนะก็ทำให้หลายๆหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะได้ให้ความเห็นมาอย่างหลากหลายนั่นเองค่ะแน่นอนว่าเมื่อเรามาชำแหละแล้วนะคะก็จะพบว่าร่างของพรรคก้าวไกลเดิมหรือพรรคประชาชนปัจจุบันนะคะเรียกว่ามีดีกรีที่ผ่าตัดหัวใจของกองทัพเป็นอย่างมากค่ะโดยเฉพาะบอร์ดสภากลาโหมและบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมนั่นเองค่ะซึ่งร่างของอดีตพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนนะคะก็เสนอให้ยกเลิกบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมนะคะซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นหัวใจของกองทัพนั่นเองค่ะ โดยพรรคก้าวไกลเดิมนะคะก็ได้มีการเสนอโมเดลนะคะโดยให้มีการตั้งคณะกรรมการที่ส่วนราชการนั้นๆแต่งตั้งขึ้นมานะคะแล้วก็เสนอรายชื่อไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อทำการพิจารณาค่ะโดยใช้ระบบคุณธรรมและมาตรฐานกำหนดตำแหน่งต่างๆขึ้นมานั่นเองค่ะในส่วนนี้เองนะคะเป็นสิ่งที่เรียกว่าผ่าตัดใหญ่ในส่วนของหัวใจของกองทัพนั่นคือบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมนั่นเองค่ะซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เองก็มีข้อท้วงติงนะคะมาจากครม.และที่ให้หน่วยงานต่างๆได้ดูในส่วนของโครงสร้างตรงนี้ค่ะซึ่งก็ได้มีการมองกันนะคะว่าที่ผ่านมาเองนะคะบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมก็คล้ายๆกับหน่วยงานอื่นนะคะที่มีการวางสมดุลระหว่างฝ่ายข้าราชการประจำแล้วก็ข้าราชการการเมืองที่เข้ามาดูโผตรงนี้นะคะแต่สิ่งที่อาจจะแตกต่างไปก็คือในส่วนของบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมในการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลนั้นนะคะไม่ต้องผ่านการเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อมีมติเห็นชอบนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะร่างของอดีตพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันนะคะก็ได้มีการเสนอแนวทางที่ลดบทบาทสภากลาโหมลงค่ะโดยให้เหลือเพียงเป็นคณะที่ปรึกษาเท่านั้นค่ะซึ่งในส่วนตรงนี้เองนะคะหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมก็ได้ท้วงติงในข้อนี้มานะคะว่าเป็นการผลักภาระไปยังที่ตัวรัฐมนตรีกลาโหมเพียงคนเดียวนะคะอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดในการพิจารณาหรือตัดสินใจต่างๆได้นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะเมื่อมาดูสภากลาโหมในส่วนที่พรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันได้เสนอนะคะก็จะเหลือเพียงรัฐมนตรีกลาโหมเป็นประธานสภากลาโหมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นรองประธานสภากลาโหมมีปลัดกระทรวงกลาโหมผบ.ทหารสูงสุดผบ.ทบ.ผบ.ทร.และผบ.ทหารอากาศนะคะที่มานั่งอยู่ในสภากลาโหมค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีสมาชิกสภากลาโหมที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะโดยมีการแต่งตั้งไม่เกิน5คนค่ะซึ่งก็เป็นไปตามมติครม.โดยที่รัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้เสนอรายชื่อไปนั่นเองค่ะแน่นอนว่าทั้งหมดนี้นะคะเราก็จะเห็นโครงสร้างกระทรวงกลาโหมในอนาคตโดยคร่าวๆนะคะไม่ว่าจะเป็นร่างของกระทรวงกลาโหมยุคคุณสุทินคลังแสงที่กำลังจะปรับเป็นร่างของรัฐบาลนะคะมีร่างของพรรคเพื่อไทยและร่างของอดีตพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันนั่นเองค่ะสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะเป็นตัวยืนพื้นที่จะไปทำการที่จะมีการพิจารณาร่างดังกล่าวในชั้นของสภาต่อไปค่ะ แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างกองทัพในระดับการแก้พรบกระทรวงกลาโหมก็อยู่ที่บริบทการเมืองในแต่ละยุคด้วยนั่นเองค่ะว่าบริบทการเมืองในยุคนั้นเป็นรัฐบาลใดในการที่มีอำนาจในขณะนั้นและมีความสัมพันธ์กับกองทัพอย่างไรค่ะร่างพรบกระทรวงกลาโหมในฉบับปัจจุบันปี 2551 นะคะที่ก็มีการแก้ไขอยู่บ้างนะคะแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นมรดกจากยุคคมช.หลังเหตุการณ์รัฐประหารปี 2549 ค่ะและร่างดังกล่าวก็ใช้มาหลายสิบปีแล้วนะคะก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนั่นเองค่ะจากนี้ไปก็เป็นบทพิสูจน์ของรัฐบาลเพื่อไทยนะคะว่าแนวทางการปฏิรูปกองทัพของพรรคเพื่อไทยจะเกิดขึ้นได้จริงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรและจะวาง balance สมดุลอย่างไรต่อไปในฐานะ Neo Conservative ในปัจจุบันค่ะ
SPACEBAR Podcast.